ว้าวด่วนกิจกรรมใหม่ต้อนรับฮีโร่ใหม่อย่างน้องเหยียน ต่อภาพจิ๊กซอว์แลกรับสกินฟรี Legend Limited และ Heroic แบบยกเซิร์ฟแน่นอน และที่สำคัญสกินใหม่ของน้องเหยียนหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ หลุดโมเดลสกินใหม่น้องลอเรียล Dimensionbreaker สุดเท่จริงหรือไม่ หรือเป็นข่าวลวง ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรีบไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่มาปัก Kilopond สุดน่ารักกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเข้ามาพบกับกิจกรรมใหม่ที่หน้าร้านค้าแนะนำกันก่อนเลย ในหน้าชุดของน้อง อาร์ โอ อี ที่มาในชุดสุดเซ็กซี่ของคอสเพลย์ชุดชายหาดนั่นเองฮะเอ้ยอันนี้คือเซ็กซี่จริงนั่นนี่ ซึ่งกิจกรรมใหม่ล่าสุดในร้านค้าแนะนำฮะมุมขวาล่างเลยก็คือ กิจกรรมกล่องสกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง เก้าสิบเก้า คูปองนะฮะซึ่ง เก้าสิบเก้า คูปองเนี่ยเราจะซื้อตันได้สูงสุด สาม กล่องหรือว่าราคาตันได้สูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คูปอง ทุกๆคนนะฮะซื้อได้สูงสุดแค่ สาม กล่อง ซึ่ง สาม กล่องนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อเพื่อลุ้นรับลุ้นรับอะไรบ้างถ้าใครโชคดีอาจจะ Extreme สาม กล่อง อ่า Ultimate สาม กล่อง Legend สาม กล่องหรือว่า Heroic สาม กล่องก็อาจจะเป็นไปได้ ก็ลุ้นก็เสี่ยงกันดูเอาเองนะฮะว่าใครจะได้กล่องไหนเยอะที่สุดนะครับ แต่หลักๆส่วนใหญ่จะเป็น Legend กับ Heroic นะฮะ Ultimate กับ Extreme เนี่ยคือโชคดีนะฮะเพราะว่า Ultimate กับ Extreme เนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยน้อยมากนะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า Legend กับสกิน Heroic เนี่ยนี่ดู Heroic เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Legend อีก เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทุกคน ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ในหน้าตัดไปตรงนี้นิดนึงก็คือมีแพ็คคัมภีร์นินจาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาใหม่นะฮะแพ็คคัมภีร์นี้ถ้าซื้อ ห้า ชิ้นจะเหลือแค่ ยี่สิบห้า คูปองจาก ห้าสิบ คูปองเด้อจำกัดนะฮะว่าซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น และนี่แหละครับทุกคนที่เข้ามาสู่หน้ากิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญประเภทนินจาในวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ภายในเดือนนี้เท่านั้น เพราะว่าพี่ปักอัดคลิปวันที่ สิบเอ็ด ตอนที่เที่ยงคืนนะฮะก็คือประมาณช่วงตีหนึ่งประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่ปักขอแค่ หนึ่งพัน ไลค์ทำให้ได้หรือเปล่าและแชร์คลิปไปหน่อยนะฮะคอมเมนต์เยอะๆคลิปเมื่อวานเนี่ยที่ลงไปก็คนดูน้อยฮ่าย บั่นทอนหัวใจอันแท้ๆเลยพวกมนุษย์เออใจละกับหมาตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเราเล่นหาทุกคน ซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะเป็นวงเวทแหวนอัญเชิญคู่หูนินจานะฮะถ้าเรากดเข้ามาดูเนี่ยจะเป็นประเภท skin ของไอริกับไฮยาเตะจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก ถามว่า skin ไฮยาเตะตัวไหนที่เราควรได้เนี่ยสำหรับพี่ปักพี่ปักมองไปทาง skin เดียวก็คือไฮยาเตะ Diamond ตัวนี้นั่นเองนะฮะไอ้นี่ค้างอีกแล้วปะทุกคนเน็ตช้าแล้วมันชอบค้างอ่ะ RoV ช่วงพักหลังๆเนี่ยค้างบ่อยมากนะฮะนี่ไอตัวนี้คือคุ้มนะฮะเพราะว่ามันได้จากวงเวทแหวนอัญเชิญนะฮะเท่านั้นนะในตอนนี้นะ ซึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่คิดว่าโอเคก็คือไอริ Summer Base ตัวนี้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ชุดว่ายน้ำโคตรเซ็กซี่ของไอริสีส้มนะฮะน่าจะถือไอติมวอลหรือเปล่าวะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นแล้วก็อีกอย่างนะฮะไอริที่พี่ปักคิดว่าโอเคก็คือไอริเรเซอร์ราเซอร์ตัวนี้นะฮะไอเนี่ยในเมื่อเมื่อก่อนนะถ้าจะไม่ผิดมันเป็นกิจกรรมที่แพงแสนแพงนะฮะหรือว่าเป็นการสุ่มที่ส่วนใหญ่จะมาในกิจกรรมที่โคตรจะโหดอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งเหมือนจะมาแจกด้วยซ้ำไอ limited สีม่วงเนี่ยเอ้ยขอโทษที่พูดหยาบนะทุกคนเฮ้ยหลุดไม่ได้นะไอปักตัวนี้เนี่ยและที่สำคัญนะถ้าใครโชคร้ายก็สามารถได้รับดาวกระจายนินจานะฮะเพื่อไปทำการแลกของรางวัลที่หน้าด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งดูดิทุกคนมันใช้ไอเหรียญนินจาเนี่ยน้อยมากไอ skin ไอดีเดเซอร์ทั้งทั้งที่มันควรจะแพงที่สุดอะตัวเนี้ยมัน limited สีม่วงมันมีเอฟเฟกต์สวยนะทุกคน แล้วก็ skin อื่นๆก็เท่นะฮะไอนี่ skin ไอริตัวเนี้ยวิกบรีดนะตัวเนี้ยไอผมสีม่วงไอที่แจกนะฮะมันเคยแจกโดยฉะนั้นไม่ต้องมาใส่ใจนะฮะให้ใส่ใจ skin อื่นให้มากกว่า แล้วก็ไฮยาเตะตัวนี้ไม่สำคัญหรอกฮะสำคัญที่ สอง ตัวนี้ย้ำๆนะฮะก็คือจะเป็นมูนไลท์กับตัวไฮยาเตะ Demon เนี่ยดีที่สุดแล้วครับ แล้วถ้าเราดูในหน้าต่างหน้านี้นะฮะเราจะเห็นว่าฮีโร่ใหม่อย่างน้องเหยียนเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเซิร์ฟไทยโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักขอพาเราทุกคนเนี่ยไปทัวร์เซิร์ฟ beta กันดีกว่า ตอนนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟ beta เวียดนามแล้วนะฮะ เราจะเห็นนะฮะว่าฮีโร่ทุกตัวเนี่ยราคาแค่ ห้าร้อย เหรียญหรือ ห้าร้อย เพชร และเพชรกับเหรียญเนี่ยมีเป็นแสนเป็นหมื่นเพชรเลยทุกคน เรียกได้ว่าได้มาฟรีก็ว่าได้นะฮะ ถ้าใครที่อยากมาเล่นฮีโร่ฟรีๆอย่างน้องเยียนตัวนี้ โดยที่เรากดเข้ามาเนี่ยพี่ปักซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่มันอาจจะค้างนะเซิร์ฟ beta มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะฮะ โทรศัพท์ไม่ต้องแรงนะเซิร์ฟ beta เนี่ยเพราะมันไม่ค่อยกระตุกนะฮะ แต่ปัญหาก็คือเน็ตต้องดีค่อนข้างในระดับหนึ่งเลย ตอนนี้เนี่ยน้องเหยียนพี่ปักก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีภาพหลุดกิจกรรมต้อนรับน้องเหยียนที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด เดือนนี้แหละทุกคนสำหรับเซิร์ฟไทยนะฮะ แต่นี่คือรูปของเซิร์ฟ beta นะฮะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนอินโดหรือฟิลิปปินส์นี่แหละเขาได้โพสต์ว่า Free Collect Login Week Puzzle นะฮะ อ่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะฮะทุกคน puzzle ก็คืออะไร puzzle ก็คือแนวแนวจิ๊กซอว์อะไรพวกนี้ที่เรามาต่อภาพอ่ะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราเห็นรูปนี้แล้วมันคุ้นตามากใช่ไหมทุกคนคือกิจกรรมต้อนรับน้องเหยียนเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในการเอาภาพแต่ละภาพเนี่ยหลังจากที่เราทำกิจกรรมเพื่อประสบความสำเร็จด้านขวานะก็จะมีการ login เข้าโหมด ห้า วี ห้า หรือว่าให้เราฆ่าศัตรูหรือว่าทำลายป้อมอะไรพวกนี้แหละเราจะได้จิ๊กซอว์แต่ละอันมาถูกไหมทุกคน ซึ่งจิ๊กซอว์แต่ละอันเนี่ยเราก็จะไปเปิดภาพด้านซ้ายมือนะคะหลังจากที่เราเปิดภาพจนเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแลกรับตัว skin หรือว่าฮีโร่ถาวรแต่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น skin นะฮะอย่างเช่น skin Legend Limited หรือว่า Heroic นะจะมีสาม skin นี้หลักๆนั่นเองนะไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้แล้วแหละแต่แน่นอนว่าน่าจะแจก skin นะฮะไม่น่าจะแจกตัวฮีโร่ตัวใหม่อย่างน้องเหยียนนะฮะพี่ปักคิดว่าไม่น่าแจกนะฮีโร่ใหม่เหยียนเนี่ยและที่สำคัญเราเห็นคำว่า buy ไหมทุกคนที่มันแปลว่าซื้อเหมือนว่ามันในเซิร์ฟ global เนี่ยหรือว่าเซิร์ฟหลักต่างประเทศเนี่ยมันจะให้เราซื้อภาพถ่ายได้ด้วยนะฮะภาพที่เป็นจิ๊กซอว์อะไรแบบนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะและพี่ปักได้ไปหาข้อมูลจากเซิร์ฟไต้หวันหรือเซิร์ฟจีนมาตามภาพนี้นะฮะกิจกรรมเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยได้จัดตั้งแต่วันที่สิบวันนี้เออไม่ใช่เมื่อวานนี้ทุกคนจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ภายในเดือนนี้นะคะเราจะเห็นนะว่ากิจกรรมของเขาเนี่ยเหมือนกับเซิร์ฟ global ทุกอย่างก็คือต่อจิ๊กซอว์ต่อภาพด้านขวาก็จะเป็นการทำกิจกรรมเพื่อแลกรับจิ๊กซอว์แล้วก็มีการซื้อจิ๊กซอว์ได้ด้วยแต่มันมีด้านล่างอยู่เป็น skin ทั้งหมด ห้า ตัว skin ห้า ตัวเนี่ยในระดับของเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยกับเซิร์ฟไทยเนี่ยระดับมันต่างกันนะฮะบางตัวเนี่ยอยู่ในระดับ Heroic บางตัวเนี่ยอยู่ระดับ Legend บางตัวเนี่ยอยู่ในระดับ Limited สีม่วงก็ว่าได้ถึงแม้จะไม่มีเอฟเฟกต์ skill ก็ตามโดยฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟไทยอาจจะมาแจกหรือว่าไม่ได้มาแจก skin เหล่านี้ก็ได้เซิร์ฟไทยอาจจะเปลี่ยนแปลง skin เป็น skin อื่นในระดับ Legend หรือว่า Limited หรือว่า Heroic ก็ได้ตอนนี้นะฮะเราจะต้องรอข้อมูลเซิร์ฟไทยเป็นหลักเป็นแหล่งเลยก็ว่าได้แหละทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็กรุณารอคอยกันสักครู่สักประเดี๋ยวหนึ่งกันแล้วกันนะครับแต่หลายคนเนี่ยคงจะแบบว่าพี่ปักครับไอ้เหยียนเนี่ยมันมาแล้วมันมาตัวเปล่ามันไม่มี skin อะไรมาแถมเลยหรือว่ามันไม่มีแบบว่า skin อะไรมาเปิดฉากของมันเลยเหรอนอกจาก skin ROV X Demon Slayer หรือว่า X ดาบพิฆาตอสูรแล้วเนี่ยมันไม่มี skin อื่นที่ตามมาเหรอแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยวันที่สิบเอ็ดเที่ยงคืนหลุดภาพ skin ใหม่ของน้องเหยียนเป็นที่เรียบร้อยก็คือภาพนี้นะฮะเหมือนว่าน้องเหยียนเนี่ยจะใช้ชุดสูทในการสอนนักเรียนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า skin นี้เนี่ยถ้าคาดไม่ผิดนะฮะน่าจะมาในระดับของ Heroic สีเขียวไม่นั้นก็ Limited สีเขียวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ skin แรกๆที่เข้ามาพร้อมกับฮีโร่ใหม่เนี่ยจะเป็นระดับนี้นะฮะซึ่งเราได้ภาพนี้มาจาก Arena of Valor บี ดี นะฮะซึ่งน่าจะเป็น เป็น ไอ จี แหละทุกคนพี่ปักไปดูมานะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไปก๊อปมาเหมือนกันเลยทุกคนก๊อปจาก ไอ จี เนี่ยแต่ว่าลืมๆเลยนะฮะว่าเขายังไงฮะ <laughs> เฮ้ยและที่สำคัญไม่มีผิดเพี้ยนนอกจากนั้นนะฮะในเร็วๆนี้เซิร์ฟไทยเนี่ยกำลังจะเข้ามานะไอเหยียนเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดให้ดูในเซิร์ฟไทยเดียก็หาว่าเราโกหกว่าเหยียนมันกำลังจะเข้ามาจริงๆนะฮะนี่เห็นปะทุกคนด้านขวาสุดในกิจกรรมของปฏิทินเนี่ยมันจะเขียนว่าฮีโร่ใหม่ยองอย่างน้องเหยียนหรือว่าน้องหยันที่ทุกคนเรียกเนี่ย ฮีโร่ใหม่สุดพริ้วจะเข้ามาในวันที่ สิบแปด เดือนนี้นะฮะเมษายนจนถึงวันที่ หก เดือนหน้าเลยทุกคนเป็นกิจกรรมที่คาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาในการทำยาวนานนะฮะอาจจะมาในรูปแบบจิ๊กซอว์เหมือนภาพเมื่อกี้ที่เซิร์ฟไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟ global ทำหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นก็ได้นี่พี่ปักไม่ได้กล้ายืนยันเท่าไหร่นะเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันชอบมาหากินในรูปแบบพิกลพิการนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะยืนยันเลยดีกว่าแต่ว่าให้เรารอกันนะครับเฮ้ยเตรียมคูปองรอกันได้เลยนะฮะน้องเหยียนกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยกลางเดือนนี้แล้วเด้อแล้วขาดใครไปไม่ได้เลยอีกหนึ่งฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะมี skin ใหม่ที่หลุดออกมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานแต่เรายังไม่รู้โมเดลก็คือฮีโร่อย่างน้องลอเรียวที่ skin ใหม่เนี่ยเพิ่งเข้ามาสดสดร้อนร้อนสำหรับ skin ในระดับ Ultimate หรือว่า skin ของ RoV collab กับ เอช โอ เค นั่นเองนะครับเป็น skin ที่แบบว่า เอช โอ เค ผ้าผิวส่วน RoV กูมีดีเคปีกที่สวยฮะทุกคน <laughs> ใครหลายคนเนี่ยน่าจะมองเหมือนพี่หมาหรือเปล่านะฮะใครซื้อแล้วบ้างก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะพี่หมาคิดว่าโอเคนะ skin นี้เดี๋ยวค่อยตามซื้อเด้อซึ่งสาเหตุที่พี่หมาบอกว่ามันมีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อความหลุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นข้อความเออไม่ใช่เป็นข้อความเนี่ยเป็นภาพภาพนี้นะฮะซึ่งมันได้มาจาก เค โอ บี หรือว่า King of Boss นั่นเองนะครับเป็นเพจ Facebook เพจหนึ่งนั่นเองนะครับเขาบอกว่า skin ใหม่ที่กำลังจะเข้าของน้องดอเรียลเนี่ยในอีกไม่ช้าหรือว่าจะเป็นเดือนเนี่ยคือ skin ในระดับ Dimension Breaker นั่นเองนะฮะของ Lauriel ซึ่ง skin นี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเทจัดๆในยานนี้เลยแหละหลายคนคงสงสัยว่า Dimension Breaker เนี่ยมันลักษณะหน้าตายังไงใช่ไหมฮะนี่คือ Dimension Breaker ตัวล่าสุดนะก็จะเป็นของน้องนาครอสที่เรียกร่างอวตารออกมาได้แบบนี้ ส่วน Dimension Breaker ในอดีตที่มาในรุ่นยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีตัวแรกเป็นของน้องเทวนาถนะฮะนี่คือร่างอวตารเป็นสีม่วงๆอีก Dimension Breaker ที่มาในเวลาไล่เลี่ยกับน้องเทวนาถเนี่ยก็จะเป็นน้องไวโอเลตนะฮะนี่ Dimension Breaker อวตารสีแดงนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟไทยเนี่ย Dimension Breaker มีอยู่แค่สามฮีโร่นะฮะหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศก็ประมาณนี้แหละแต่มีการคาดการณ์ว่า Dimension Breaker ตัวที่สี่กำลังจะเข้ามาก็จะเป็นของน้องลอเรียวนะฮะแล้วมีการเปิดเผยหลุดภาพโมเดลออกมาคร่าวๆนะว่าจะมี skin โมเดลตามภาพด้านล่างนี้นะฮะดูดาบดีแล้วก็ดูปีกดีของน้องเนี่ยผมขาวเท่มากแต่ จำปกคลิปได้ไหมที่พี่ปักบอกว่า skin นี้เนี่ยโมเดลหลุดออกมาจริงหรือไม่ ในส่วนของภาพนี้เนี่ยพี่ปักขอบอกก่อนนะฮะว่าไอตัว skin ด้านล่างซ้ายกับโมเดลตรงกลางซ้ายนะฮะมันไม่ใช่ของ Lauriel นะ ถ้าเราไม่ได้ก๊อปปี้หรือว่า RoV ไม่ได้ไปก๊อปของเขานะไอสอง skin นี้เนี่ยมันเป็นเกมเกมหนึ่งนะฮะที่ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรคล้ายๆกับ Genshin Impact อ่ะเล่นในโทรศัพท์ก็ได้ในคอมก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันคล้ายๆกันนะฮะ โดยฉะนั้นเนี่ยไม่สรุปเลยนะฮะตอนนี้ว่ามันไม่ใช่ skin ของ Lauriel Dimension Breaker นะฮะ นี่พี่ปักทำคลิปออกมาเฉลยแล้วนะฮะว่าไม่ใช่ skin ใหม่ของ Lauriel Dimension Breaker ชัวร์ป้าบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าในอนาคต skin ทำออกมาในแนวนี้แสดงว่า ROV แม่งไปก๊อปนะฮะ อันนี้คือสรุปให้ตั้งแต่ skin ไม่มา และ skin มาเนี่ยก็มาในรูปแบบที่ หวังว่าจะไม่ครบเขานะฮะ ถ้าไม่ก๊อปเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราโชว์อีกหนึ่งภาพนะฮะ นี่คือ Dimension Breaker ปัจจุบันก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะฮะ น่าจะเป็นบนสุดเนี่ยของอ่าเทลหรือเปล่า ตรงกลางเป็นของไวโอเลตและล่างสุดเนี่ยล่าสุดเลยนะฮะ ตัวล่างสุดจะเป็นตัวล่าสุดของไอตัวนาคอสนั่นเองแหละทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย Dimension Breaker ก็กำลังจะเข้าในเซิร์ฟไทยประมาณเดือน สอง เดือนข้างหน้าแล้วมั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ลุ้นรอรับแล้วก็เตรียมคูปองกันให้พร้อมกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะแพงแน่นอนโอ้ยกระปูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติด rate เดี๋ยวติด rate คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ นี่อุตส่าห์ทำคลิปให้แล้วนะฮะ คอมเมนต์ไว้หน่อยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์นะทุกคนมันว่างอ่ะบางทีแล้วอยากอ่านนะครับ รักทุกคนนะฮะทุกคนรักพี่หมาปักบ้างหรือเปล่า จุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าบ๊ายบายจ้า